ล่าสุดนะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์กับ RB นะคะหลังจากเปิดตัววันคริสต์มาสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พากันไปเที่ยวภูเก็ตเธอบอกเลยว่าภูเก็ตหวานเจี๊ยบน้ำทะเลจากเค็มๆเนี่ยก็กลายเป็นหวานเลยนะคะนี่คือภาพนะคะจาก story IG ของเก๋ไก่ล่าสุดค่ะเป็นภาพคู่กับ RB เธอบอกเลยว่าหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบมากๆน้ำมะพร้าวเนี่ยก็คือจากที่หวานอยู่แล้วหวานขึ้นไปอีกนะคะเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆโดยที่ RB เนี่ยมาไทยนะคะเก๋ไก่เนี่ยพา RB ไปเที่ยวทะเลบ่อยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพัทยาเอยบางแสนเอยและล่าสุดไปโผล่ภูเก็ตแล้วจ้าถ้าทางคู่นี้จะชอบเที่ยวทะเลเนาะเพราะว่าแบบต่างชาติเนาะมาไทยก็อยากเที่ยวทะเล หลังจากที่คริสต์มาสนะคะเก๋ไก่ก็ประกาศไม่เหงาแล้วนะคะ เจอกัน RB เนี่ยคริสต์มาสปีที่แล้ว แล้วก็วันคริสต์มาสที่ผ่านมาก็มีการโพสต์ภาพคู่ RB นะคะ เป็นการรำลึกว่าเฮ้ยเราเจอกันครั้งแรกก็คือคริสต์มาสปีที่แล้วเหมือนเป็นการเปิดตัวเป็นนัยๆนะคะ ไก่ได้เจอความรักที่ดีนะคะ เจอคนรักที่ดี เธอจำคำนี้ได้ไหมที่เก๋ไก่เคยบอกว่า ถ้ามีแฟนเนี่ยจะต้องเป็นแบบ2 2 2อะเที่ยวกันเดือนละ 2 ครั้งนู่นนี่นั่นอะเธอจำได้ไหมซึ่ง RB เนี่ยติ๊กถูกทุกข้อของจริง พากันไป